วัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ ฟังนะครับพี่น้อง เจ้าอย่าไปเชื่อนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับกับคดีนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ พี่น้อง FC บ่ได้มีหยังนะครับ ไม่รู้ออกมาพูดในทำนองไหน ผมก็ไม่รู้นะครับ FC หรือจะเอามาต่อรองนะ ที่ผมฟังที่ผมพูดนี่ <laughs> ไม่อยากให้เขาดำเนินคดีบอก เพื่อที่จะพูดนะครับพี่น้อง พูดให้เขาดูไม่ดีนะไหมพี่น้อง ให้เขาดูไม่ดี ให้คนอื่นมองเขาไม่ดีนะครับ พี่น้อง FC ก็ออกมาพูดทุกวี่ทุกวันนะพี่น้อง เช้า เที่ยง แลง หลังอาหาร ก่อนนอนอีกนะครับ พี่น้อง พูดทุกวี่ทุกวันนะครับ ด่าเขาทุกวันนะครับ สรรหาเรื่องที่จะมาพูดให้เขาทุกวันนะครับ พี่น้อง FC อีหลีนะครับ มันเป็นจริงๆ นะครับ พูดจริงๆ พูดทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ FC อีหลีนะครับ วันพระวันศีลกูบ่เว้นนะครับ ด่าแม่คู่มื้อนะครับ FC <laughs> ป้อยคู่มื้อนะครับ FC วันหยุดตะหักกะเลิกกูบ่สนนะครับ วันพระวันศีลกูบ่สนคือเดียว วันหยุดราชการกูก็บ่สน ด่าแม่คู่มื้อนะครับ พี่น้อง <laughs> ด่าเขาทุกวันนะพี่น้อง เพื่ออะไรนะครับ เพื่ออยากมีกินมีแดกนะครับ FC ก็หาเรื่องหาราวออกมาพูด ก็กุเรื่องกุราวนะครับ ออกมาพูดนะครับ FC พี่น้อง อีหลีนะครับ พี่สาวนา เชื่อข้อยนี่ นะครับ พี่น้อง เพื่อจะให้คนอื่นนะมองเขาไม่ดี มองลุงไม่ดีนะครับ พี่น้อง FC นะครับ พี่น้อง <coughs> แล้วมึงรู้ได้ยังไง มึงถึงไปกล่าวหาหรือไปสงสัยเขาว่าเขาเป็นคนทำ ทำไมมึงไม่รอศาลตัดสินก่อนพูด อันนี้มาพูดก่อนแล้ว ก็เหมือนกันนั่นแหละพี่น้องนะครับ ก็ทางด้านเนาะ ฝ่ายผู้เสียศูนย์ก็เมื่อก่อนก็ไม่อันนั้น อันนั้นก็ว่าจะเป็นพยานให้ บัดนี้ว่า โอ้ย มีมูลเหตุจูงใจอะไร ก็ตอบบ่ได้ ไปฟังจากไหนมา ก็ไปดูจากข่าวจากอะไรมานี่แหละ พัดว่านะครับ FC <laughs> อีหลีนะครับพี่น้อง อีหลีนะครับพี่น้อง ตอนที่วันที่หายไปเนาะพี่น้อง วันที่ 11 เนาะ ในช่วงเช้าๆ นั่นแหละนะครับ FC มันก็มีโอกาสหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ หลายอย่างนะครับ FC ถ้าคนอุ้มคนเอาอะไร เอาเด็กขึ้นไปนี่พี่น้อง FC มันต้องมีคนเห็นนะครับพี่น้อง มันก็มีคนทำงานอยู่ข้างบ้านนะครับพี่น้อง อันนี้นะครับพูดเรื่องจริงนะครับ มันจะบ่ได้ยินเสียงตินะครับพี่น้อง ทำกับข้าวแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง เด็ก 3 ปี พี่น้องเอ้ย เด็ก 3 ปี เฮ็ดกับข้าวแป๊บเดียวไปพุ้นแล้วนะครับ FC โอ้ยนะครับ อย่าไปคิดได้พี่น้องเอ้ย ไปแล้วนะครับ ออกถนนออกทางแล้ว อีหลีนะครับพี่น้อง ออกถนนแล้วนะครับพี่ FC พี่น้อง ก็ไปทำกับข้าวแป๊บเดียวนอนหลับแป๊บเดียวไปไกลแล้วนะครับ FC จะว่าสิไปบ่ได้บ่พี่น้อง เดือนนั้นก็ไฟไหม้ป่า มันเห็นดินเห็นอะไรมันเตียนหมดแล้วนะครับพี่น้อง มันแปนเอิดเติดแล้ว ตอนนี้น่ะหญ้าขึ้นแล้ว มันเขียวแล้วนะครับ FC เดือนนั้นเนาะก็ต่อ <coughs> จากเดือนเมษาเนาะพี่น้องเนาะ ไฟไหม้ไฟหยังแล้วนะครับ FC มันเป็นโอกาสที่สูงนะครับพี่น้องที่จะขึ้นไปได้นะครับ FC บ่ได้ไกลเด้พี่น้องเอ้ย ประมาณ 900 เมตรได้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไกลได้พี่น้อง ย่างขึ้นไปคราวเดียวได้พี่น้อง FC อีหลีนะครับพี่น้อง ว้ายนะครับ คนไม่ดูเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคนบ่ดู บ่ดูแล บ่เบิ่ง หอยมันก็ไปเต็กเลยเด็กน้อยนะครับ FC มันก็ขึ้นไปลิบๆ เลยนะครับ FC พี่น้อง มันก็มีเคสตัวอย่างหลายตัวอย่างแล้วนะครับ FC พี่น้องเนาะ ที่หายตัวไปแล้วก็เจอแบบยังมีชีวิตอยู่นะครับพี่น้อง เจอแบบมีชีวิตอยู่ อยู่หลายจังหวัดนะพี่น้อง อยู่อะไรนะ อยู่ชุมพรก็เขาก็เจอนะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็เผลอแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นไปบนเขาแล้วนะครับพี่น้อง ขึ้นไปบนเขา หาก็วันกว่านะพี่น้อง FC อันนั้นยังโชคดีเนาะ ยังมีชีวิตนะครับพี่น้อง ยังมีชีวิตนะครับ อันนี้ก็ขึ้นสูงเหมือนกันนะครับ FC เด็กอายุก็เท่าๆ กันพี่น้องเอ้ย 2-3 ขวบนะครับ FC พี่น้อง มันมีโอกาสนะครับ ขึ้นไปได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าอะไรนะครับพี่น้อง ตามแข้งตามขาพี่น้องเนาะ ก็มีรอยกิ่งไม้นะครับ รอยขีดข่วนนะพี่น้องเนาะ รอยขีดข่วนนะครับ ในการขึ้นไปนะครับพี่น้อง มันก็มีอะไรนะ หญ้าเพ็กหญ้าอะไรแต่ไฟไหม้เนาะ มันก็จะเป็นปลายแหลมๆนะพี่น้อง ขีดข่วนตามร่างกายเนาะ เป็นป่าเนาะพี่น้อง หม่นป่าเราเนาะ <laughs> อีหลีนะครับพี่น้อง หม่น การมุดป่าไปนะพี่น้องนะครับ FC ว้าย เดินไปหน้าเด็กมันก็หลงแหละพี่น้องนะครับ เด็กเนาะ มันก็หลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ FC ไถหาปัญหาอยู่ข้างล่างพี่ <laughs> ไถหาหาไปอยู่ทางดำพี่นะครับ <laughs> มันขึ้นไปเทิงแล้ว นะครับพี่น้อง FC มันก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะไปกับหมานะครับ พี่น้อง FC ไปได้นะครับ แน่นอนนะครับ FC สามารถเดินได้นะครับ พี่น้อง ไปได้นะครับ FC ย่างไปลิบๆนะครับ พี่น้อง มันก็ย่างหันแล้วนะ ย่างหันแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย ย่างไวเลยได้ ย่างหันแล้วนะครับ 3 ปีเนาะ ต้องเข้าศูนย์เด็กเล็กแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำเองแล้ว ได้แล้วนะครับ พี่น้อง <laughs> ถ้าเด็กมันร้อนหรือเด็กอะไรเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ห้อยแก้ทรงแก้เสื้อมีหมดแล้วนะครับ พี่น้อง <laughs> พอถิ่มยังก็ถิ่มแล้วนะครับ FC อีหลีนะครับ <laughs> เสือบ่เห็น บ่หอกบ่เห็นนี่ก็มีนะครับ มีสวนนะครับ พี่น้องเนาะ สัตว์เลี้ยงมันหลายเด้ งัวควายเนาะพี่น้อง อยู่ข้างบนเนาะ ถ้าเกิดมันเค็มมันอะไรมันกินได้พี่น้องนะครับ อีหลีนะครับ กินเหงื่อกินอะไรแล้วมันชอบเค็มชอบเลียได้พี่น้อง ควายนี่ก็เลียมือเลียเสื้อผ้าเรานี่แหละ กินนะครับ พี่น้องเอ้ย ผ้ากันยังกินนะครับ งัว เขาไปเลี้ยงเอาปล่อยเป็นฝูงได้อยู่ด้านบนนะครับ FC อีหลีนะครับ มันเป็นไปได้นะครับ พี่น้อง มันสิหาเห็นติพี่น้อง มันกินหมดนะพี่น้อง เพราะอะไรเนาะ กินเหงื่อกินอะไร หลายมื้อแห้งกินพี่น้องเอ้ย มันนัวละมานะครับ มันเค็มเนาะ งัวกะอันใดมันนะ มันเลียมันกินบ่ได้นะครับ มันเค็มเนาะ อีหลีนะครับ <laughs>